วิทยาลัยการอาชีพนาทวี สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ หนึ่ง ถนนนาทวีประกอบ ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา วิทยาลัยการอาชีพนาทวี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยกรมอาชีวะในสมัยนั้น ได้พิจารณาเลือกที่ดินสาธารณประโยชน์ทุ่งด่าน เป็นสถานที่จัดตั้งวิทยาลัยการอาชีพ ห่างจากอำเภอนาทวี หนึ่ง กิโลเมตร บนถนนสายนาทวีประกอบ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ มีลักษณะพิเศษคือ ใกล้ชุมชนและส่วนราชการ จึงได้มีการจัดตั้งขึ้นในวันดังกล่าว ปรัชญาวิทยาลัย ทักษะเยี่ยม มีคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาสังคม อัตลักษณ์ เก่งคิด กล้าทำ เก่งนำ กล้าแสดงออก เอกลักษณ์ วิชาการดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำวิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ วิทยาลัยการอาชีพนาทวี เป็นผู้นำในการจัดการเรียนการสอนสายวิชาชีพ ให้ได้มาตรฐานการอาชีวศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิทยาลัยการอาชีพนาทวี เปิดสอนสองระบบคือ หนึ่ง ระบบปกติ สอง ระบบทวิภาคี โดยทำการเปิดสอนในหลักสูตรสาขาวิชาดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชายานยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ และสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการตลาด ทั้งระบบปกติและทวิภาคี สาขาวิชาเทคโนโลยีงานเชื่อมโครงสร้างโลหะ สาขาวิชาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ สาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและเครื่องแต่งกาย สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง ภาคสมทบ และระบบทวิภาคี สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ ทวิภาคี สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ทวิภาคี และสาขาวิชาการโรงแรม บริการอาหารและเครื่องดื่ม ระบบทวิภาคี นอกจากหลักสูตรที่เปิดสอนในระบบปกติในระดับ ปวช และ ปวส แล้ว วิทยาลัยการอาชีพนาทวียังเปิดหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และการฝึกอบรมวิชาชีพในสาขาดังนี้ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาเกษตรและเทคโนโลยี สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาผ้าและเครื่องแต่งกาย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นอกจากวิทยาลัยการอาชีพนาทวีจะมุ่งเน้นทางด้านวิชาการ ผลงานทางวิชาการ ซึ่งเกิดจากความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอนสายอาชีพ ให้แก่นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพนาทวี ทำให้นักเรียนนักศึกษาได้รับรางวัลในการแข่งขันทักษะทั้งในระดับภาคและระดับชาติ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์สุดยอดนวัตกรรมคนรุ่นใหม่ ทั้งระดับภาคและระดับชาติ การแข่งขันทักษะวิชาชีพในระดับภาค การแข่งขันทักษะวิชาพื้นฐาน ในระดับภาคและระดับชาติ นอกจากผลงานทางด้านวิชาการแล้ว วิทยาลัยการอาชีพนาทวี ยังได้รับรางวัลทางด้านกีฬาทั้งในระดับชาติและระดับภาค จากการแข่งขันกระโดดไกลหญิงของนักเรียนนักศึกษาในกีฬาอาชีวะเกม และได้รับรางวัลองค์การมาตรฐานวิชาชีพเหรียญทอง จากงานประชุมองค์การมาตรฐานวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ในระดับภาค อีกหนึ่งผลงานที่วิทยาลัยการอาชีพนาทวี มีความภาคภูมิใจก็คือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประเภทชุมชนได้รับความรู้จากวิทยาลัย และใช้ได้ผลดีเด่น ในระดับชาติ ติดตามผลงานของวิทยาลัยการอาชีพนาทวี ได้ตามช่องทางดังนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท นาทวี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เพจ เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์วิทยาลัยการอาชีพนาทวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ